ทริปนี้นะครับเป็นการผจญภัยของผมและเพื่อนๆของผมนะครับ โดยการไปภูกระดึง สาม วัน สอง คืนนะครับ ระยะทางรวมกว่า หกร้อย กิโล จะเป็นยังไงไปชมกันครับ Let's go.
ขี่มาร้อยสามสิบสองโล
ฮะ เขาถามว่ามีอยู่การ์ดบ่มีอยู่แต่มันอยู่ในกระเป๋าบ่ได้เอาออกมา สองร้อยแปดสิบแล้วจ้าน้ำมัน แต่ว่าเป็น
ไปทางอีกร้อยกว่าโลนะครับ
เคยไปจอดหน้าบ้าน
สองทุ่มห้าสิบถึง
จะได้บ่ต้อง
แก่งค้อ ไว้กินข้าวกันครับ เออ เออ ผมแฟบหมดอ่ะ อีกสี่สิบสามโลครับสี่สิบสามโลสุดท้ายเว้ย เราจะนอนปั๊มนะครับคืนนี้อีกสี่สิบสามกิโล มาขนของเพื่อน เปิดประสบการณ์สัสๆนอนนี่แหละ เออ มองเข้าไปดูอ่ะ เออ ได้ ไป คืนนี้นอนนี่นะครับ ตอนนี้เวลาจะตีหนึ่งนะครับ ผมนอนไม่หลับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะหนาวหรือเป็นเพราะไม่ชิน ปกตินอนดึกนะครับ ก็เลยนอนไม่หลับ เลยลุกมาห้องน้ำดีกว่า ตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊ม นอนไม่หลับ เลยลุกมาเดินเล่นดีกว่าครับ ให้มันง่วงค่อยกลับไปนอน ตีสามห้านาที ยุงกัดหน้าครับ หาที่หลบ หนาว เรา ตีสาม <laughs> ตีสามจะห้าสิบนะครับ อาบน้ำแต่งตัวอีกสามสิบกิโล โอเค ตีสี่จะตีห้าแล้วครับ แวะกินข้าว ก่อนขึ้นภูกระดึง
สามคน
สามคนครับ
หมกไปที่ คุณหนุ่มคนก่อไฟ
เหนือไฟป่า
ครับร้อยหกสิบ ตรงที่กับสี่เป็นร้อยหก
อันนี้ของมอไซค์เหรอ เก็บ
ดีครับครับผม
เดี๋ยวยืนอยู่นี่แหละได้ขี่รถออกไปก่อน
อ๋อโอเค
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไอ้มือเสากับมาหากูแล้วนะ
เขาพวกไปเอามอไซค์มากันเนาะ
อืม
เอาแตรถใหญ่มา
มาเดินป่ามาไต่กบ
เราถ่ายเรามาทำอะไรกันครับ
ส่องกบหรือเปล่า
ลูกหาบด้วยนี่ว่า
เอาวะ
รถเงิน
ตี ห้า เอาเปิดนาฬิกา หมอเปิดให้กล้องเห็นนี่เพื่อน โอ้โหหงลงแล้วเพื่อนลงทะเบียนละไปไต่กบ ตอนนี้ก็รอที่พักครับส่งสหายไปคนหนึ่งไม่รู้จะได้เรื่องหรือเปล่า ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งครับรอขึ้นเขาให้คนอื่นเขาขึ้นไปหมดก่อนเพราะพวกเราไม่รีบ มันไม่หนีไปไหนวะเนาะ แล้วก็ถึงก็เราค่อยขึ้นครับแล้วตอนนี้
ไม่ได้แตกขนาด
ขอไปขี้ก่อนปวดขี้เจอกันที่ห้องน้ำครับ เรากำลังเดินขึ้นไปครับ น่าจะได้แค่จุดเดียวพอ ทางขึ้นเขา ก็มันไม่ป้ายบอกว่าเขาต้องขึ้นไปใส่วะ นี่เหรอป้ายที่เขาว่าเยอะนักหนา ซ้ำเหียอะไรเยอะแยะเนี่ย อืม โอเคเพื่อนแอคกันเต็มที่เลย ว่าไม่กลัว เราจะไปซ้ำครับ เริ่มแล้วครับ ก้าวแรก ตอนนี้เวลาหกโมง ห้าสิบ แล้วเราไปถึงกี่โมงครับ ใครทายถูกให้หอมแก้มหนึ่งที ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงไหนเลยครับ หอบแล้ว
เปียกๆอ่ะ ไม่เคยขึ้นหรอกกู
สมัย สมัยตะกี้อ่ะ
เอาไว้ไอ้
ได้ได้ ครับพี่ อยากรู้ปากเขี้ยวพี่อะไร ถึงแล้วครับ สามแหก ดูหน้าแต่ละคนครับ อันนี้ว่าปันไหน บอกไปด้วยสีอะไรเหี้ย เฮ้ยบันมาดูวิวมาดูวิว พาไปดูวิวนะครับ ผมว่า ไปกินเหล้าดีกว่า ฮะ
สุยาป่ะ
ฮะ
สุยา
ไหนดูวิวครับ
กูแต่งตัวมาถือวะนี่
ออกจะเปียกนิดหน่อยนะครับรองเท้ากับกางเกง ทางเดินนี่ชิวแล้วครับ เหนื่อยไม่ได้ขึ้นละ
ทางดี
กูน้ำเอง
โอเค
นายด้วยเพื่อน
ไปเบิ้งก็เสือคาราบาว
เอาใช่
ทางข้างหน้าก็ไม่ค่อยได้ขึ้นเขาแล้วครับใครอยากมาแนะนำให้มาเป็นคู่นะครับ
เอามาเป็นขี่แล้วฉัน
อืมแบบพวกแฟนเพื่อนอย่างมากเสีย มันจะได้พิสูจน์ความรักไง
คืออยู่ทางอื่นดีกว่ากลัว สิตายจะฟ้องอยู่นะ
โอ้ย
เย็นดีว่ะตรงนี้
สั้นสามคือซ้ำยัง
Something <laughs> เออทำ
สั่งกุ๊กกอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กุ๊ก ทำกุ๊กโก
เดี๋ยวเลือกก่อน
ถึงแล้วจ้า
คือฝั่งไหน
มีสองทางเลือกครับไปทางไหนเพื่อน
ทางนี้ขวา
ขวา ไปขวา ไป ลุย let's go แมน
ถึงไม่ถึงไง
หนาโคโส้มอ่ะ
อืม
เติมพลังครับ แดกกล้วยดีวะ
ห้องคือลิงไหม
เหลืออีกหลายซ้ำครับ ข้างหน้าเป็นซ้ำกกอก
ไอ้เหี้ยบ่ไป
นู่นซ้ำกกอก ไปแล้ว อย่าที่ไหนสั้น
ไว้หน่อยดิ
เออโห
ตามเสียเพื่อนเรา
กินข้าวครับ
ทำไมนะ
เออทำไมพี่หน้าขาวจัง
ไม่สิ
ไหนครับ อ๋อถือกล่องมา ไหนสับสับอ่ะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวเสร็จแล้วก็ลงไปคืนแล้วครับ
ไปส่งเครื่อง
ตรงเครื่อง
เฉยในครีมเฉยเลย
หมูปลาบอกว่า
อร่อยนะ
ไม่บอกของกูไหมมึงหยาบ หมูปลาบอก
กูอันนี้วะหมูอันนี้ หมูสับ
เออ ผมสั่งผัดไทยครับ แต่ยังไม่ได้ผัด <laughs> เดี๋ยวแล้วเพื่อนนะ รีบว่าตั้ม อย่า ชนชนชน ปัด แข่งเลย จบเหนียวไพ่หมอหนวดเลย
กาสัน
ถึงแล้วครับแต่ยังไม่ถึงที่พักนะหกโมงถึงสิบเอ็ดโมง ฮะ อะไร ถ่ายมึง ปีนขึ้นมาไม่พอนะครับเดินต่อห้ากิโลแต่ที่พักวิวมันก็สวยเนาะต่ำเนาะแต่ความลำบากมันกับที่หนึ่งอ่ะใครจะมาคิดดีๆนะครับเขาบอกเนี่ยถ้าบ่บอกเนี่ยกูนึกว่าทางเดินไปมุ่นเลยเนี่ย นี่หรือเปล่าครับที่เขาว่า เป็นแลนด์มาร์ค ถ้าถ่ายตอนสิบเอ็ดโมงน่าจะไม่ได้แล้วครับ แสงเยอะเกิน ต่างคนต่างเดินขึ้นมาครับจุดมุ่งหมายเดียวกันคือนอนเต็นท์บอกผิดนะครับต้นเมื่อกี้นี่คือต้นที่แท้จริง
โค้งย่างข้ามโค้งเลยเดี๋ยวให้เขามา ผู้เรียนขึ้น
นะครับเสน่ห์เดินป่า ยิ้ม ยิ้มซัด ในที่สุดก็ถึงลานกลางเต็นท์แล้วนะครับเริ่มเห็นเต็นท์เลยอะ พอเราเดินขึ้นมาเราก็ต้องมาติดต่อที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเพื่อหาที่พักปวดขี้
หมอ ฮ้อนแดด เออ
ดูแผงโซลาร์เซลล์ครับ
มันจะเต้นตรงไหนเอาที่จำง่ายๆอะ
ถึงแล้วครับมันมีหมายเลขบอกอยู่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
ก็หลังจากที่เดินเข้ามาจากจุดบริการนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ ก็จะเป็นจุดรับเต็นท์แล้วก็จุดรับเครื่องนอนสำหรับคนที่มาเช่าของข้างบนนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง จุดรับเต็นท์จุดรับอะไรต่างๆเลยนะครับ และนี่คือห้องน้ำชายนะครับ ก็จะแบ่งเป็นโซนของอาบน้ำแล้วก็โซนของอ่าขับถ่ายเลยนะครับ คือโซนนั่งขี้แล้วก็โซนอาบน้ำแบ่งแยกกันเลยนะครับ บอกเลยว่าน้ำแม่งโคตรเย็นจัดๆเลยอ่ะ
เพื่อนหาเขากินไหมหิวข้าว วัด หาเขากินเพื่อน เดินขึ้นมาก็เที่ยงพอดีครับเจ็ดโมง ถึงเที่ยง
I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. A picture of you. You're standing by that window, playing your guitar. And if I close my eyes, I can almost hear your song. A picture of you. A picture of you. And I remember every day that I spent with you. The look you had upon your face when I said goodbye. I don't know why I let You go, but I was young and dumb, and all that I have left from that time is a picture of you. I could talk to you for hours and we stay up all night. And when morning came, we'd make breakfast in bed. I don't know why I threw away what we had. What's wrong with me? I don't know why I threw it all away.